หลังทารกกินนมเสร็จแล้วมีอาเจียนหรือสำลักออกทางปากและจมูกจะอันตรายไหม การสำลักนมออกจากปากหรือว่าจมูกเนี่ยอาจเกิดขึ้นได้บ่อยนะคะในทารกโดยเฉพาะในช่วง หก เดือนแรกเกิด เพราะว่าทารกนะคะยังไม่รู้วิธีการช่วยเหลือตัวเอง หรือการป้องกันตัวเองจากการสำลักนั่นเองค่ะ โดยเฉพาะเด็กที่มีอายุน้อยกว่า หก เดือน กล้ามเนื้อหูรูดนะคะยังทำงานได้ไม่เต็มที่ได้ไม่สมบูรณ์ได้ไม่แข็งแรงส่งผลให้เวลากินนมก็เกิดอาการสำลักหรืออาการอาเจียนออกทางปากทางจมูกขึ้นมานั่นเอง การสำลักออกทางปากหรือจมูกโดยทั่วไปนะคะมักจะไม่เป็นอันตรายใดๆ แต่ถ้าเกิดขึ้นบ่อยเกิดขึ้นเป็นประจำนะคะเราก็เกิดผิดวิธีนะโอกาสที่นมจะสำลักเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจก็มีเกิดขึ้นได้ส่งผลทำให้เกิดอันตรายกับทารกได้นั่นเองค่ะคราวนี้เรามาดูนะคะว่าสาเหตุที่ทำให้ทารกสำลักนมออกจากปากแล้วก็จมูกมีสาเหตุอะไรบ้างเราจะได้ป้องกันนะคะไม่ให้ทารกสำลักหรือว่าอาเจียนออกทางปากและจมูกนั่นเองค่ะสาเหตุแรกเลยนะคะก็คือตามวัยของทารกก็คือในช่วงหกเดือนแรกนะคะกล้ามเนื้อหูรูดยังไม่แข็งแรงยังทำงานได้ไม่เต็มที่และไม่สมบูรณ์นะคะเพราะจะเกิดขึ้นได้บ่อยๆเพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังเรื่องของการให้ลูกกินนมนะคะสาเหตุที่สองนะคะก็คือการที่ทารกนะคะอาจจะหิวจัดเกินไปดูดนมช่วงนั้นเร็วหรือว่าแรงเกินไปรับนมไม่ทันก็ส่งผลทำให้นมนะคะล้นออกปากออกจมูกได้สาเหตุที่สามนะคะก็คือการที่ทารกมีแก๊สในกระเพาะอาหารมากจนเกินไปส่งผลทำให้ขับของเหลวหรือว่านมเนี่ยอาเจียนออกมาทางปากและจมูกได้สาเหตุที่สี่นะคะก็คืออาจเกิดจากความผิดปกติของปอดหรือว่าการทำงานของหัวใจทารกเองซึ่งกินนมไม่ว่าจะน้อยหรือจะมากกินนมช้าหรือเร็วก็เกิดภาวะนี้ได้ซึ่งภาวะนี้ถือว่าผิดปกติควรที่จะไปพบแพทย์สาเหตุที่ห้านะคะก็คือถ้ากินนมของคุณแม่นมคุณแม่เนี่ยมีการคัดเต้ามากเกินไปนะคะน้ำนมเวลาให้ลูกกินให้ลูกดูดเนี่ยไหลแรงไหลเร็วจนเกินไปลูกรับไม่ทันทำให้นมนะกล้ามเนื้อหูรูดที่ยังทำงานได้ไม่เต็มที่นมก็ล้นกระเพาะออกมานั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่มีการคัดตึงเต้านมมากจนเกินไปนะควรที่จะบีบนมออกก่อนให้ไหลนะคะไม่แรงมากจนเกินไปนั่นเองค่ะและสาเหตุที่หกนะคะก็คือการให้นมผิดวิธีไม่ว่าจะเป็นนมแม่จากเต้าหรือนมจากขวดนะคะอยู่ในท่านอนหัวต่ำเกินไปอ่าหรือว่าหัวสูงจนเกินไปลูกกินนมไม่สะดวกผิดท่าผิดวิธีนะคะดูดนมไม่ถนัดสิ่งเหล่านี้ก็ส่งผลทำให้นะคะนมเนี่ยสำลักหรืออาเจียนออกมาได้เช่นกันนะคะวิธีการดูแลนะคะเมื่อลูกของเราอาเจียนนมออกทางปากหรือว่าสำลักนมออกทางปากแล้วก็ทางจมูกถ้าลูกนอนหลับนะคะหรือว่านอนอยู่ มีการสำลักนมออกทางปากทางจมูก ให้คุณแม่จับตะแคงหน้าไม่ต้องรีบอุ้มขึ้นมาทันทีนะ ขณะนอนหงายนะสำลักนมออกมาให้ตะแคงหน้าไปด้านใดด้านหนึ่ง แล้วก็ เช็ดนมที่สำลักออกทางปากทางจมูกออกนะ เพื่อป้องกันนมไหลย้อนเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจ เมื่อเช็ดสะอาดเสร็จดีแล้วถึงอุ้มลูกขึ้นมา ถ้าลูกร้องไห้อยู่ก็ไม่ต้องรีบอุ้มนะคะ คุณแม่ตั้งสติให้ดี ไม่ใช่สิ่งที่น่ากลัวหรือเป็นอันตรายใดนะคะ ถ้าลูกสำลักนมออกทางปากทางจมูกอยู่ในท่านั่งนะ คุณแม่ก็เพียงแค่จับก้มหน้าลูกเล็กน้อย และก็เช็ดนมที่อาเจียนออกมาให้สะอาดนะ จับลูกเลยนะคะ นี่คือวิธีการดูแลหลังจากที่ลูกสำลักนมออกทางปากและจมูก สำคัญเวลาลูกสำลักเนี่ยแม่ไม่ต้องตกใจ ไม่ต้องไปเขย่าลูก ไม่ต้องไปรีบอุ้มลูกนะคะ แล้วก็อย่าให้ลูกร้องไห้ เพราะระหว่างที่ลูกร้องไห้ หรือเขย่าลูกเนี่ย นมที่สำลักออกมาทางปากทางจมูกนะ มีโอกาสที่จะสำลักเข้าไประบบทางเดินหายใจเข้าไปหลอดลมเข้าไปในปอดลูกได้ อาจจะเกิดการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจตามมาได้นั่นเอง เพราะฉะนั้น คุณแม่ควรที่จะ ค่อยๆนะคะ ดูแลแล้วก็ค่อยๆแก้ไขหาสาเหตุนะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรก็แก้ไขสาเหตุนั้น ถ้ายังเป็นบ่อยเป็นประจำแก้ไขสาเหตุแล้ว ลูกยังมีการอาเจียนนมออกทางปากทางจมูก ก็ควรที่จะพาลูกไปพบคุณหมอเพื่อหาสาเหตุวินิจฉัยแล้วก็ทำการรักษาต่อไปนั่นเองค่ะ